ดังเช่นหลวงพ่อบอกว่าข้าพเจ้าคนมันจะได้บูชาคุณพ่อคุณแม่ตะโกนกระเพื่อ
ทำไมไม่อยากให้เห็นเนาะ
ไม่
แต่คนที่ไม่เชื่อไม่จริงเราไม่เชื่อรู้จักคุณพ่อคุณนะไม่ยอม
อยากให้เห็นตรงนี้
อะไรอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะเลือกแค่ช่องเดียว
ตอบแทนพระคุณแม่ นะคนที่ได้อเมริการักษานะ
ว่าแล้วมีนางสาวเหรอ
เติมสาวไปดิ <laughs>
อย่าไปอย่างนั้น แล้วคนไม่เคยทำอะไรอะไรมันก็ไม่สำเร็จ
ต้องสวดหมดเลยปะ
ใช่
มันติด
เรื่องเลยอะมีสวดด้วยเหรอวะ
หรือก็เอาตามใจใส่กับแข้งอธิษฐาน
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันต้องไปจุดธูปเออ
มาเทมาดังเจ้าพระเขาโตศาสนาติ
เราสวดตรงนี้เลยก็ได้
เขาเห็นคนไหว้
เทนาเหตุ
ก็คนบางคนเขาก็ไหว้แล้วค่อยไปจุดธูปแล้ว
คิดถึงจะมันใจเนี่ย
ก็
ก็ปักไง
ก็
นะเอาอันนี้หกอันนี้ยกเป็นคู่กันอย่างนี้เหรอ
ไหว้ไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
หลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิริมงคล
แล้วเข็มมันหลุดได้ไง
เก็บอะไรหลุด
ที่มัน
เข็มแก่
ก็เขาออก
นะ
เอาออกทำไม
เอามันไม่ต้องออกอ่ะ
แล้วก็ผู้ไปปิดทองลูกนิมิตในอุโบสถ
มันไม่ต้องเอาออกม้วนไปเลยก็ได้เขาเอาเนี่ย
เฮ้ยมึงดิ
อ่า
ว่ารูปราง
ไม่ต้องมัดก็ได้มันม้วนๆได้
นะได้ดูในชาวัตถุมงคล
แล้วไงอ่ะ
แกก็ม้วน
ของวัดขาว
ม้วนเหมือนแบบ
ราชสิทธิวราราม
เหมือนยันอะ
ปฏิวัติหลวงพ่อไม่ได้สิทธิ์เยอะมาถึงเรื่องถึงทางจากอะไรก็ได้ที่แล้วก็เข็มได้กระดาษบูชาคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็จี
บูชาคุณพ่อคุณแม่พอลงพอเป็นที่ เข็มได้
แล้ว อ้าว ทำไมอ่ะ
ตั้งใจเอานะตอนนี้ที่เอาเลยที่นี่นะเอาหยอดได้เลยฝากสมบัติหยอดได้
อันนี้ด้วยดิ
ลงยาวลงยาวนะ ที่เอาแล้วถ้าอย่างนี้ก็ดีมาใหม่ขึ้น
ไป
ไม่บูชาพระหัวไม่กี่เผยนะพระยัน
ผู้ปิดทองหลังพระ
และกดสารพระตัดกระโหนะคุณพระติ่งนะมงคลเจ้า
ไม่ต้องรอ
และขออำนวยอวยพรสี่ประการนะโยม
นะสวดหมดแล้ว และบูชาต่างๆและวัตถุมงคลเลือกโยมไปไหนกันนะเดี๋ยวเพิ่งจะออก
มันถึงเวลาว
เอาไปกับพี่ป่ะ
จากบ้านเนาะ
นู่น
อย่าด้วยได้ไหม
ไป หิว
ไอ
เพิ่งออกจากบ้านกัน สร้างโบสถ์ข้างหลังอานิสงส์มากกว่าสัก เราสร้างโบสถ์สร้างเดินตรงมาด้านนี้ไม่ต้องถอดรองเท้าโยมนะ
หิว ป้งเหน่ง
ซื้อสิ่งของมากยิ่งกว่านั้นเติมเงินโทรศัพท์มากยิ่งกว่า
มันชื่อขนมตุ้งเหม่ง
ตุ้งเหม่งเหรอ
นั้นเราทำบุญไว้ก่อนวันนี้
ตุ้งเหม่งน่ะ
เขาเรียกป้งเหม่งมาตลอดเลยอะ
นะ
มันก็
ชุดนี้ทำบุญไว้ยังเอ
ดูว่าชื่อ่ปงเหม่งมากกว่านะตุ๊กเหม่งมันแบบ
ยเข้ามานะ เดี๋ยวเงินกองทุนจะปิดนะโยมนะถ้าโยมไม่มาทำบุญกัน
ตุ๊กเหม่งมีอะไร ตุ๊กเหม่งมีอะไรเฮ้ย
เฮ้ยเป็นช่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าลองไปถาม
ล้วงไหนอ่ะ
อยากล้วงอีก
20 บาทแน่ เนี่ยเหลือของเนี่ย
ดูก่อนไหม
ก็ได้ โอ้ โห เป็นวุ้นเลยอ่ะ
เออดีแล้ว
เย็ดเนาะ
ล้วงไห
ไม่แดง เบอร์ 5ค่ะ
น่ะ เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่
ให้พี่เบลได้ไหม
<laughs> ได้อยู่เอ้ยเขา
แล้วมันเป็นบาร์บี้อ่ะ
ให้สไปบารี่ เท่เท่ดีกว่าตะกร้า
เออก็
เออเอ้ยดูของกินป่ะตรงเนี้ย
ไม่อะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ดูไงของกิน ไอ
ไม่ได้
เนี่ย
นี่ไงเป็นพวงกุญแจ นี่ไง
เออดีดีดีได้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 
ได้ปะเออได้ได้ได้ ทุเรศมากเลยอ่ะ
โอ้ยของดีของดี ของดีเลยของดีเลย
20 บาทไอ้เหี้ยนี่ขาย10 บาทไอ้สัส
<laughs>
5 บาทหรือเปล่าก็ไม่รู้
คิดว่าคิดซะว่าเข้าร้าน20 บาท
อ๋อ
ทุกอย่าง20 บาท จะได้ยินไหมเมื่อกี้
ได้ อะไร
ที่พูดไปเมื่อกี้ได้ยินไหม
ได้ยิน
ไม่เห็น
แล้ว
อะไร
เหมือนฮอนดอกเลย
โอ้เท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ทันเห็นราคา
มันไม่บอก
เออ
อะไร
มีแต่ของน่ากิน จบที่โป้งเหน่ง
ปงหนึ่ง20เลยนะ
เออแต่อันนั้นมัน10
เออไป
บาท
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์เอาห้าอันอะ
อ๋อทำคอนเทนต์ เอา5 อัน
เออไอที่เป็นชุดอะ
ขอตังค์
ไม่มี
เหรียญอะเอามา
โอ้โห ก็ได้
นับดีๆ
หมด
นับ
หมด
แล้วตัวเองจะสแกนไหมล่ะ
เข้ามายังจำลองนะ
ไม่
เออ
โยมนะจำลอง
พอสแกนไปหมดแล้วใช่ปะใช่
จะมีนะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว อ๋อสี่
บูชาดอกไม้ก็เจ็บไข่ตรงนี้อย่าลืมนะโยมนะ
ไป คอนเดนต์ไป
อะไรเราไปซื้อ
บูชานะ สร้างโบสถ์สักหลังสักนิดเดี๋ยวหลวงพ่อปิดเสียงนะถ้าโยมไม่มาทำบุญด้วยนะ
มันไม่ได้5 ชิ้นหรอ
แกโดนหลอกแล้ว
ตรงนี้เลยโยมนะ 20 บาท
เอาโดนหลอกอีกแล้ว
มันไม่ใช่โดนหลอกอ่ะ
หลวงพ่อแจกพระเครื่องสูตรสมเด็จวัดระฆังหนึ่งองค์
แกตาลายอ่ะ
แกก็ตาลาย
เขาไม่ได้มอง ไป
เอามาตรงนี้
3 อัน 20เฮ้ยไม่แบ่งเลยมั้ง
มันแข็ง
ทำบุญเป็นร้อยก็ได้นะโยมนะ
เอามาแบ่ง
มันเหมือนที่นินจาเลยอะ
ทำบุญเป็นร้อยสร้างโบสถ์สักหลังตรงนี้
นินจา
แป้งอะ
โยมนะ
เหรอ
จะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้
แป้งมันก็เหมือนเหมือนกันนะ
หลวงพ่อจะแจกพระเครื่องสูตรสมเด็จวัดระฆัง20
ไม่เหมือนกัน
บาทแจกคน
อืม
มาอีกมีกี่คนแล้วนะ4 คนหลวงพ่อแจกให้ครบเลยสาธุ
ไม่อร่อยเลย หวานมากเลย
หล่น หยิบขึ้น
แป้งข้างนอกไม่อร่อยอ่ะ
มาตรงนี้
ฮะ
แป้งข้างนอกมันไม่อร่อยอ่ะ
มาตรงนี้
แป้งแต่มัน
ใส่กระเป๋าไว้เลยโยมนะวันหน้ามีค่านะ
โอเคอะ
ไม่อร่อย
โยมนะผงสังฆมัง
อร่อย
มีกี่คนแล้วนะ4 คนหลวงพ่อแจกให้กัน
ไม่อร่อย
มันน้ำมันอ่ะ
มันหวานอะ น้ำมันเพราะน้ำมันไง
ยังไปผสมกับพระผงสมเด็จสุพรรณนะผงสุพรรณ
พอใจไหม20 บาท 3 อัน
องค์ละเป็นล้านนะผงสุพรรณนะ
ดีดีละดีกว่าอันเดียวอะ
เดินตรงเข้ามามีอีกไหมเอ่ยที่อยู่ด้านนอกนะองค์
ยังดี ยังดีมันใหญ่อยู่
อ่ะ
สุดท้ายแล้ว ในรอบ100
ไม่แย่
ปีนะโยมนะ
ไม่ได้อะ
แต่รสชาติไม่อร่อยเฉยๆ
มีเพียงอันเดียวแล้วนะ4 คนหลวงพ่อแจกให้เลย
อร่อย ไม่อร่อย ไส้กรอกข้างในก็อร่อยอยู่นะ
เออถ้ากรอกข้างในได้
ปีต่อไปไปใกล้ๆที่2 โลเลย
จะรู้เลยถ้ากรอกอะไรไอ้ถ้ากรอกอันใหญ่ๆอ่ะ
ได้ยินว่าวัดอะไรนะโยม
รสชาติอ่ะ
ใกล้ๆตรงนี้
อ๋อ
วัดอะไร
อ๋อ ไป
อืมบ๊ายบาย
วัดต้นมะม่วงใช่ไหม
ฮะ มามา อืม ไส้กรอกข้างในอร่อย ไปหาซื้อกรอบนะ
หมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้ง
ไม่หมดหรอก ไส้กรอกของตัวเองได้กินทั้งครึ่งนึงแป้งตัวเองไม่ต้องกินด้วยซ้ำ เออกินแป้งหมด แล้ว เออ อ่ะ ไส้กรอก อืม
แต่
นึกว่าจะเหลือ
อ้าว
เออ
เฮ้ยไม่เอาหมูปังเปล่า
มันอร่อยอ่ะ กลับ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 
20 บาทหลวงพ่อแจกสามลูกใหญ่ได้แต่ถ้าไม่มีไม่
เดี๋ยวไปตี